คุมความโมโหตัวเองไม่ได้ขับรถชนกันตั้งใจชนบนถนนอะไรก็แล้วแต่ แล้วเดียรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆอะมนุษย์น่ะมันเคยเป็นคนที่มีจิตใจดีกว่านี้ในอดีตอะ แล้วทำไมปัจจุบันมันถึงแย่ลงเรื่อยๆจากการที่แบบเห็นจากข่าวหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่า ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ อยากให้ทุกคนอะได้ดูหรือว่า หรือได้แนวคิดหรือได้อ่านหนังสืออะไรก็ได้ที่ไม่ต้องมาจากเดียก็ได้อะมาจากอะไรก็ได้ที่ทำให้เขาได้มีสติได้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ย ที่ไม่ต้องมาแบบ มา ต้องมีคนสอนโดยตรงแต่เขาต้องคิดได้ด้วยตัวเองเขาถึงจะเปลี่ยนได้เราไม่สามารถเปลี่ยนใครได้ถ้าเขาไม่ได้อยากเปลี่ยนด้วยตัวเองข้อนี้มันจริงมาก เพราะฉะนั้นหลายคนนะบางคนถึงชอบฟังพอดแคสต์ไง แต่เดียจะขออย่างนี้นะเดียเคยตกอยู่ในจุดนั้นมาแล้วนะอันนี้ขอพูดเป็นคนที่ชอบฟังอะไรเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองแล้วก็จะฟังฟังฟังอยู่อย่างนั้นนะคะฟัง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 ไปเรื่อยๆพอคลิปนี้จบไปอุ้ยรู้สึกฟังแล้วมีพลังวันรุ่งขึ้นฟังคลิปต่อไปอ่ะแล้วก็รู้สึกมีพลังอย่างเงี้ยขึ้นมาใหม่แต่ที่ผ่านมาหลายๆอย่าง ฟังแล้วไม่เคยเอาคลิปไหนมาปฏิบัติแล้วจำมันได้อย่างแท้จริงเลยถามสิทุกวันเนี้ยฟังสมมติฟังพอดแคสต์มา10อันอะเคยเอาอันไหนมาปฏิบัติจริงจังแล้วจำมันได้อยู่ปะ ทุกคนอาจจะจำได้มีนะ1ข้อแต่ฟัง10อันปฏิบัติแค่1อย่างอย่างเงี้ยหรออยากให้ฟังแล้วเอามาทำเลยทำเลยถ้ารู้สึกว่ามันดีมันจำได้มันอะไรอย่างเงี้ยทำเลยทำเดี๋ยวนี้คิดเดี๋ยวนี้แล้วปฏิบัติทันทีหนังสืออ่าน10เล่มไม่เอามาทำต่อไม่เอามาปฏิบัติหนังสือก็จะเป็นแค่หนังสือความรู้ก็จะอยู่ในหนังสือแล้วก็จะอยู่อย่างนั้นตลอดไปอยู่บนชั้นหนังสือแต่ถ้าเกิดว่า อ่านปั๊บแล้วเอามาทำได้ทันทีเนี่ยมันเลยเป็นหนังสือที่เดียรู้สึกว่ามันเป็นคัมภีร์ที่เดียพกบ่อยมากแล้วเดียไม่รู้ว่าเดียจะพกทำไมทั้งๆที่บางทีเดียไม่อ่านด้วยซ้ำบางวันอะบางวันเดียรู้ว่าเดียไม่มีเวลาที่จะอ่านแต่เดียก็ถือมันไปด้วยมันเป็นเพราะแบบมันเป็นกฎที่เดียรู้สึกว่าเฮ้ยสักครั้งถ้าฉันเจออะไรในชีวิตอะฉันขอแค่เปิดไปเพื่อให้ฉันจำได้ว่าอ๋อฉันควรทำแบบเนี้ย เพราะเดียอยากปฏิบัติตามหนังสือจริงๆอะเดียไม่ได้แค่อยากอ่านแล้วปลุกใจเดีย golden sentence ประโยคทองทัดใจแล้วจบไปอะไรเงี้ย ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น เนี่ยอย่างพี่ถนัดดมบอกว่าเราชอบอยู่ให้สุขใช่ปะอันเนี้ยก็ดี พี่บอกว่าพี่ไม่ได้เป็นคนมีไฟแต่พี่แบบอยากอยู่ให้สุขอันเนี้ยก็ได้แต่พี่อยู่ให้สุขได้ตลอดจริงๆไหม นึกออกป่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะการที่จะมีไฟตลอดเวลาหรือการที่จะอยู่ให้สุขตลอดเวลามันต้องอาศัยอะไรมันต้องอาศัยสติอาศัยการรู้ตัวรู้ตัวเยอะๆมีสติเยอะๆไม่ว่า ชอบแบบไหนรู้สึกว่าชีวิตจริตถนัดกับการแบบโอ้อยากอยู่ใช้ชีวิตสงบแล้วอะไรเงี้ย แต่การใช้ชีวิตสงบของพี่พี่เคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมว่าอยู่แบบเนี้ยพอใจภูมิใจแล้วจริงๆใช่ไหมสมมติว่าพรุ่งนี้จะต้องตายที่ผ่านมาไม่เคยเสียดายอะไรเลยใช่ไหม ลองแบบคิดแบบนี้ดูกับตัวเองอะไรเงี้ยว่าแบบเต็มที่แล้วใช่ป่ะชีวิตถึงรู้สึกว่าการมีความสุขนั่นคือสุขที่สุดเลยอะไรเงี้ย ถ้าสุขที่สุดเลยก็คือ ใช้ชีวิตให้มันสุขจริงๆให้ได้อะ ถ้าพี่บอกว่ามีสติคงไม่ดื่มแต่ทุกวันนี้ที่พี่ดื่มพี่สุขแบบไหนอะ พอหายเมาแล้วยังสุขอยู่ไหมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องดูต่อแล้วว่าเพราะฉะนั้นก่อนดื่มหลังดื่มและการดื่มมันช่วยให้ชีวิตพี่สุขยังไงอะไรเงี้ยจริงๆไม่ได้บอกว่าให้หยุดดื่มนะมันเป็นความพอใจและความเรียกว่ามันคือความสุขของแต่ละคนก็แล้วกันไอ้เรื่องนี้เดียไม่มีสิทธิ์แล้วก็ ไม่มี power ที่จะไปบอกให้ใครหยุดทำอะไรหรือไม่ทำอะไรเงี้ยแต่แค่อยากให้ทุกคนอะได้มีมุมอะไรในตัวเองที่เรารู้สึกว่าเราภูมิใจเราพอใจ และ สิ่งที่เราเป็นมันจะดีต่อสังคมมันดีต่อตัวเราเอาง่ายๆดีต่อตัวเองหรือยังดีต่อครอบครัวตัวเองหรือยังดีต่อคนใกล้ตัวหรือยัง แล้วถ้าเราดีกับตัวเองดีกับคนใกล้ตัวดีกับคนรอบตัวสุดท้ายอะพลังโดยรวมอะในซอยในสังคมในหมู่บ้านในตำบล ในจังหวัดในประเทศอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นเดี๋ยวมันจะดีขึ้นจริงๆนี่วันนี้ฉันเป็นโค้ชเหรอเนี่ยงงนะ พูดไปเรื่อยๆแล้วอิน หิวน้ำเลย จากคลิปขายของอะ มาเป็นอย่างนี้ได้ยังไง ผมตัวคนเดียวพี่อยู่คนเดียวให้มีความสุข จริงมากค่ะมีแต่กิเลสราคะง่ายเกินไปขาดไตร่ตรองหัวร้อนง่ายอารมณ์พาไปอะไรไม่รู้สังคมนี้ใช่ อยู่กันให้ได้ค่ะอยู่กันให้แบบ ให้มันมีความหมายกับตัวเองให้มันมีความสุข เนี่ย คือเดียเชื่อว่าลึกๆน่ะไม่มีใครแบบไม่อยากเป็นคนดีอ่ะหรือไม่มีใครอยากเป็นคนไม่ดี เดียเชื่อจริงๆไม่มีหรอก แต่ มันพักหายใจครับ <laughs> มีคนให้กำลังใจฉัน คือพูดแล้วมันอินอ่ะทุกคนเข้าใจไหม ความหมายอ่ะความหมายตัวเองคือความหมายในชีวิตของพี่อ่ะที่ผ่านมาคิดว่าเราอยู่อย่างมีความหมายหรือยังเรามีความหมายต่อตัวเราเองไหมหรือเรามีความหมายต่อคนรอบข้างเราเคยให้อะไรที่มอบคุณค่าให้กับตัวเองหรือคนรอบข้างหรือสังคมไหมอะไรเงี้ย พ้นแล้วคืออะไร <laughs> นั่นแหละทุกคนฝากนะคะจริงๆถ้าใครเข้ามาฟังทัน คำถาม3ข้อที่ให้ตั้งกับตัวเองในทุกวันน่ะจะดีมากๆเลยเนาะอยากให้ไปตั้งคำถามกับตัวเองกันนะคะ ผมทำให้พ่อให้แม่ดีมากอันนี้ดีมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะทุกคนถ้าใครฟังเข้ามาฟังทันตั้งแต่แรกนะคะ อยากให้เอาไปทำจริงๆนะอะไรที่กำลังรบกวนฉันมีอะไรที่ฉันแก้ไขได้ไหมและฉันพร้อมที่จะแก้ไขสิ่งนั้นด้วยความเต็มใจจริงๆหรือเปล่า3ข้อนี้จริงๆฝากเอาไว้ชีวิตจะได้รับการแก้ไขปลดปมต่างๆในชีวิตแล้วพาตัวเองไปข้างหน้าได้แน่นอน นะคะลองดูก็ได้คืนนี้ ก่อนนอน3คำถามนี้ นะคะเดี๋ยวเดียจะไปแล้วเพราะดึกแล้ว ห้าทุ่มครึ่งแล้ว นะคะทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามเดี๋ยวไว้มีเวลาก็จะมานั่งไลฟ์แบบนี้ก่อนหน้านี้ขายของก็ไม่เข้ามาช่วยกันซื้อเลยเนาะ เนี่ยปักตะกร้าเอาไว้ถ้าใครดูอยู่ยังไงก็ไปกดซื้อกันบ้างขอบคุณพี่โอนอนเช้านะคะราตรีสวัสดิ์เช่นเดียวกันถ้าอยาก ให้กำลังใจเดีย ช่วยอุดหนุนเดียนี่คือธุรกิจที่เดียทำอยู่นะคะวิตามินผิวลองกดเข้าไปลองซื้อกันได้อันนี้นี่ กินเหมือนกันกินทุกวันเนี่ยคือสิ่งที่มีความหมายกับเดียอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น <laughs> คุยก่อนมีคนไม่ยอมให้ไปว่ะ <laughs> มีคนไม่ยอมให้ไปอ่ะ ใช่ สร้างแฟนคน ขอบคุณค่ะขอบคุณจริงเอาไงดีอ่ะ เขาไม่ยอมให้ไปเดลีน่ากินทุกวันขอบคุณครับกุ๊กไก่ คืออยากถ้าเกิดว่าทุกคนชอบอะไรแบบนี้เดียมาเล่าได้ทุกวัน เดียมาพูดเรื่องนี้ได้ทุกวันเพราะมันคือสิ่งที่เดียคิดทุกวันและทำมันอยู่ทุกวันเหมือนอย่างที่เดียบอกอะถ้าเดียรู้ทุกอย่างและเดียเก็บให้มันเป็นความรู้โดยเดียไม่เอามาปฏิบัติอะ มันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นการทวนความรู้ต่างๆในหัวเดียที่เดียจะออกมาทำโดยการมาพูดให้คนอื่นได้รับรู้เหมือนกันพูดให้คนอื่นได้ปฏิบัติเหมือนกันถ้าคนอื่นทำแล้วมันดีขึ้นจริงๆกับตัวเองนะ เดียจะดีใจมากถ้าคนอื่นเอาไปทำแล้วมันดีกับตัวคุณเองเดียดีใจมากๆแล้วเข้ามาอยู่กับเดียเข้ามาฟังแนวคิดอะไรที่เดียใช้ในชีวิตอย่างเงี้ยได้เลยเดียจะบอกทุกคนว่า ชีวิตเดียมันผ่านอะไรที่โคตรยากมาเยอะมากเยอะมากๆจริง คือทุกคนอาจจะเจอปัญหายากในชีวิตตัวเองเดียเองก็เจอยากเท่าที่ผู้หญิงหนึ่งคนจะเจอได้แล้วก็จะโฮทุกอย่างได้นะคะเดียเลยอยากจะมาแชร์ละกันเดียไม่มีสิทธิ์หรืออำนาจหรือว่ากล้าพอที่จะไปบังคับ หรือเป็นครูหรือเป็นแนวทางอะไรเลยก็ได้ นะคะแต่ว่าอยากให้ทุกคนเอาสิ่งนี้ไปใช้ไปทำ ไปพูดกับตัวเองไปนึกกับตัวเอง อยู่กับตัวเองให้ได้รู้จักตัวเองให้พอแล้วก็ หาความหมายคุณค่าในชีวิตตัวเองตั้งคำถามกับตัวเองบ่อย จริงๆนะ เดียเชื่อว่าทุกคนนะมีศักยภาพในตัวเองคือแบบ คือโคตรแบบ โคตรโคตรเยอะเลยอะดีแบบดีมาก คือคนที่เขาอะประสบความสำเร็จเขาเพียงแค่เขาอะใช้วิธีคิดแบบเนี้ย และเขาก็ทำเขาปฏิบัติ และเดียเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถแบบนี้ ทุกคน เป็นอะไรแบบที่ตัวเองอยากเป็นได้เลยอะ ทริคอย่างหนึ่งนะที่เดียชอบมากๆเลย คือมีเพื่อนตั้งคำถามกับเดียอย่างหนึ่งว่าเดียอยากทำอะไรในชีวิตจริงๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงิน ถ้าไม่มีเรื่องเงินขึ้นมาเดียอยากทำอะไรในชีวิตที่เป็นความฝัน เป็นธุรกิจ เป็นบริการ เป็นสินค้า เป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องคำนึงเลยว่าจะได้เงินมากหรือได้เงินน้อย เนี่ยคือการตั้งคำถามอีกหนึ่งอย่างเหมือนกันที่เดียรู้สึกว่าแบบแม่งโคตรดี ขอโทษนะคะ ที่บางทีอาจจะมีคำหยาบปนเข้าไปอะไรเงี้ย คือแบบ มันเลยทำให้เดียบางทีกล้าฝันใหญ่ แล้วเดียไม่กลัว มันทำให้ <laughs> น้ำนุ่นเฟซล่มค่ะแวะมาหาใช่ใช่ช่วงนี้เฟซล่มอจก็ล่มด้วยป่ะ แต่ไม่รู้อจกลับมาใช้ได้ยังอะตอนเนี้ยโบ
ยังจ้า
ยังใช่ป่ะ
พังเลย
เธอแบตหมดอะ
เอาปิดได้
อ่ะทุกคนต้องไปแล้วจริงๆ ลาไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยตอนเนี้ยต้องไปแล้วจริงๆนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันได้ใหม่ เอาไงเดีย <laughs> จะไลฟ์เมื่อไหร่เดีย อยากจะพยายามไลฟ์ทุกวันจริงๆอ่ะ เซิร์ฟเดียวกัน โอเค อยากจะพยายามไลฟ์ให้ได้อย่างนี้ในทุกๆวันนะคะ เดี๋ยวเข้ามาหาเดียได้เนาะ